เนี่ยบ้านเนี้ยทำไมต้องใช้รีโมทเปิดประตูด้วยวะโคตรเปลืองไฟเลย
เนี่ยไฟก็ไม่ปิดดูดิออกจากบ้านมาทำไมไม่รู้จักปิดไฟวะ
ไอ้ติ เขาว่าบ้านเราอะ
ก็นั่นน่ะสิไม่ใช่เรื่องของเขาสักหน่อย
เออจะมายุ่งทำไมวะก็รวยอะเนี่ยรถเปลี่ยนใหม่ก็รถลูกน้องพ่อกันอะ อันนี้ก็คนขับรถส่วนตัว พาญาติไปจ่ายตลาด นี่ก็รถที่พ่อซื้อให้ตอนป.4 เป็นของขวัญสอบตก เป็นรางวัลปลอบใจ นี่ของขวัญปีใหม่ รถพ่วงสองคันนั่นน่ะพ่อก็ซื้อให้ไว้จ่ายตลาดให้น้องสาวไว้ขับรถเล่น ทำไมอ่ะก็รวยประตูก็เปิดอัตโนมัติได้เนี่ยโชว์โชว์เนี่ยโชว์โชว์แล้วทำไมอ่ะก็คนมันรวยอ่ะไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร ใช่ไหม
ใช่
เร็วเร็ว ป้ามาสวัสดี
ป้าดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
ไงบ้าง
ก็ดีป้า
ป้ามาทำอะไรอยู่อ่ะ
อืมถามแปลกๆเครื่องนี้ป้าก็เล่นเกมเครื่องนี้ก็เล่นเฟซเครื่องนี้ก็เล่นไลน์
เนี่ยมาเล่นเกมเศรษฐีกับป้าด้วยนะ
เอ๊ะ บ้านป้าเอาไปแล้วอ่ะ
<laughs> ออกทำไม
ป้าเดี๋ยวไปนอนก่อนนะง่วงเปิดแอร์ไปแล้วฮะ
เปิดไปแล้ว ยังไม่ได้ปิดเลย
โอเค โอ้โห เปิดแอร์ไว้เบอร์18มันจะเย็นไหมเนี่ย17 16 5 4เลยนะ พัดลมก็ไม่เปิดร้อนเลย โอ้ยง่วงเอ้ยเอาแล้วนี่ก็อ่ะ โอ้ยง่วงเลย เปิดเพลง ใครวะ หมา มันหมาเหรอ หมา ใช่หมาไหมเนี่ย ไม่หมาเตี้ยงอะ พี่ไม่ใช่หมาฝันไปบ่เนี่ยโอ๊ะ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  โอ๊ะ เฮ้ยมันใครวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเข้ามาไปไป เอ้ยเอ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
หยุดหยุดใจเย็นก่อนใจเย็น
โอเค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 ใจโอเค
เนี่ยเธอรู้ไหมว่าเธอใช้ไฟเยอะเกินไป ถ้าเธอใช้ไฟเยอะเกินไปอ่ะลูกหลานในอนาคตของเธอจะไม่มีไฟใช้
ก็ทำไมอ่ะก็มีตังค์ไม่เห็นจะต้องไปแคร์เรื่องพลังงานไฟฟ้าอะไรเลย ก็มีตังค์จ่ายเรื่องค่าไฟอ่ะไม่มีปัญหา
เธอไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อคนมันรวยอ่ะ
งั้นตามมา
ไปไหนอ่ะเอ้ยไปจะไปไหนอ่ะไม่เอา
มา ตามมานี่
เอ้ย
ของลูกหลานของเธอไง ไปพร้อมกันนะหนึ่ง
ไม่อะ
สองสาม ประหยัดไฟเบอร์5
เฮ้ย ที่ไหนเนี่ย โอเคโอเคโอเค
โอ๊ยทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ย มองไม่เห็นด้วย โอ๊ย นี่ถ้าปู่ประหยัดไฟตั้งแต่ตอนนั้นน่ะเราคงไม่ต้องมานั่งร้อนแบบเนี้ย มองก็มองไม่เห็นอ่านหนังสือก็ไม่ได้ ทำไมปู่ไม่ประหยัดไฟตั้งแต่ตอนนั้นน่ะไม่คิดบ้างเหรอว่าลูกหลานอ่ะจะต้องมาลำบากแบบเนี้ยต้องมาใช้พัดแทนที่เราจะได้ใช้แอร์แบบคนอื่นเขาแทนที่จะมีหลอดไฟดีๆแบบคนอื่นเขา ทำไมอ่ะ
เฮ้ย โหฝันร้ายเหรอเนี่ย โอ้ย
เนี่ยมึงแม่กูมาบ่นอีกแล้วเนี่ยเอาบิลค่าไฟมาให้กูดูเนี่ยตั้ง3,000 กว่าบาทกูก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะนักหนา
เฮ้ยเหมือนแม่ฉันเลยอ่ะดูดินะ3,600เท่ากันมันก็ไม่ได้เยอะกว่ากันปะ
เออ
มันไม่ได้ใช้
วันๆกูก็ไม่ได้ใช้อะไรก็แค่เปิดแอร์เปิดทีวีเปิดตู้เย็นเปิดทุกอย่าง
ฮะเหรอ
เออ
ก็แค่เล่นคอมทั้งวันเองมันอะไรนักหนาวะ
เออ
แค่เนี้ย3,000กว่ามันก็ไม่ได้อะไรนี่
คือทำน้องอุ่นกูก็แค่ใช้ทุกครั้ง
บ่นอะไรเยอะแยะ
เออบ่นอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้โอ้ยเซ็ง เนี่ยนะบ้านนาก็ใช้ไฟประมาณบ้านเราอะน้ามีวิธีอะไรไหมที่ให้แม่เลิกบ่นเนี่ย
แล้วเนี่ย บ้านน้าก็เคยค่าไฟเยอะกว่านี้อีกเคยเป็นหมื่นอ่ะแต่ว่าหลังๆก็ลดมาได้ที่บ้านก็มีทีวีตู้เย็นเหมือนกันบ้านหลังอื่นเขาก็มีทีวีตู้เย็นพัดลมอ่ะ แต่ว่ามันอยู่ที่การใช้งานว่าใครจะใช้มากน้อยแค่ไหน เนี่ยใช้กันเยอะเองก็ต้องก็มาบ่น ช่วยไม่ได้นะก็ จะให้แม่ไม่ให้แม่บ่นได้ไงเรื่อง3,000สมัยนี้เงินมันหายากนะ ไอ้บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่จำเป็นอ่ะก็ลดลงก็ได้
แล้วจะทำไงอะนะก็มันต้องจำเป็นต้องใช้อะแล้วมันมีวิธีไหนบ้างอะที่จะลดได้อะ
จำเป็นต้องใช้คือยังไงอ่ะเอาไปใช้อะไรบ้าง จำเป็นต้องใช้คือจำเป็นต้องเปิดแอร์ในหน้าหนาวจำเป็นต้องเปิดแอร์ในหน้าร้อนทั้งที่บางอย่างก็เปิดพัดลมก็ได้ มันไม่จำเป็นมันเป็นค่านิยมว่าเราต้องเปิดตามคนอื่น
เนี่ยก็ขอบคุณน้ามากนะเนี่ยเดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะลองไปเปิดเน็ตดูว่ามีอะไรเนี่ยที่จะพอลดได้บ้าง ต่อไปเนี่ยแม่ผมเนี่ยก็คงไม่บ่นกันแล้ว เออขอบคุณนะน้ามากนะผมไปแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะ
นี่เดี๋ยวก่อนที่สำคัญอ่ะพอเราทำได้นะการบอกต่อเป็นสิ่งสำคัญเราช่วยลดพลังงานไฟฟ้าพลังงานอะไรหลายๆอย่างภายในบ้านเราได้แล้วเราต้องช่วยประเทศชาติของเราด้วยคนอื่นเนี่ยที่เขายังไม่ได้ประหยัดก็เหมือนกับเราแหละยังไม่มีความรู้ ในเมื่อเรามีความรู้แล้วเราก็ต้องไปบอกควรจะไปบอกต่อให้ช่วยชาติประหยัดพลังงานได้อีกแรง สู้ๆ